ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิแล้วนะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะในเพจ
ครับ อืม
Facebook แล้วก็ใน YouTube เป็นกำลังใจให้อาจารย์รันแล้วก็ทีมงานของพระเครื่องสุวรรณภูมินะคะอ่ะวันนี้อาจารย์มีพระ
ครับผม อืม
นะคะพระอะไรนะคะอาจารย์
กำลังจะเป็นมรดกโลกแล้วนะครับ
โอ
เหรียญพระธาตุนครศรีหรือเป็นมรดกโลกไปแล้วนะ
้ ค่ะ ค่ะ
นะครับ เหรียญรุ่นนี้ใครมีเตรียมไว้เลยมา
ใครมีเตรียมไว้
เป็นเหรียญเสมานะครับ
อ่า
เอ่อ เป็นเหรียญเสมา เป็นรูปพระธาตุเจดีย์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ
ด้านล่างมีตัวหนังสือภาษาไทยกำกับนสนะครับ นั่นเป็นตัวย่อนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ
ด้านหลังก็เป็นตัวยันนะครับ ด้านหลังก็จะมียันหนึ่งแถว สองแถว สามแถว สี่แถว ห้าแถว หกแถว เหรียญรุ่นนี้มีหลายบล็อกนะครับ นะ มีหลายบล็อกมาก ถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยรู้สึกว่าจะเล่นเจดีย์แตกนะครับ จะมีรอยแตกรอยคล้ายๆ
อ๋อ
เอ่อ บล็อกแตกอะนะ
ค่ะ
จะพาดลงกลางเจดีย์เลยนะครับ วิธีการดูนะครับ มาไปเริ่มดูกันเลย
เอาเลย
นะ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าต้องจำพิมพ์แม่นๆนะ จำพิมพ์แม่นๆก่อน ดูหูเหรียญก่อนนะครับ ว่าหูเป็นแบบไหนนะ หูก็จะมีขอบทั้งสองฝั่ง จะมีพื้นที่นะครับ แต่ละบล็อกจะไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
นะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งบล็อกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นเงินลงยานะครับ ก็จะประกอบไปด้วยหลายสีนะ สียานะครับ สียาจะใส นะสียาใสนะครับ
อืม
มองทะลุ มองทะลุเลย นะ ทะลุไปด้านล่างเลยนะครับ พื้นด้านล่าง การขุดนะครับ การขุดแล้วแต่ ลายขุดไม่เกี่ยวนะครับ ดูสียา ดูความคมชัดเป็นหลักนะครับ องค์พระธาตุเจดีย์นะครับ มี มีรัศมี มีรัศมี พวกนี้ต้องคมนะครับ คมชัดลึกมากๆนะครับ เจดีย์เห็นไหมครับ เจดีย์ แต่ละเส้นสาย แต่ละ แต่ละขีด แต่ละอะไรอย่างเงี้ย มีความใหญ่นะครับหนา
อืม
นะ หนาใหญ่นะครับ หนาใหญ่ล่ำนะ ความคมชัดนะครับ ขององค์พระธาตุนะครับ ถ้าเหรียญสวยกว่านี้นะครับ
ค่ะ
บริเวณถ้าไม่ผ่านการใช้นะ องค์พระธาตุเนี่ย รู้สึกว่าจะมีขีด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 เยอะๆหน่อย คล้ายๆการแรงเงา
อืม
นะ จะมีลายเส้นนะครับ จะมีลายเส้นแบบนั้น แล้วเวลาดูเนี่ยให้ดูตามซอกตามอะไรนะครับ ซอกเจดีย์ซอกอะไรพวกนี้ ส่วนใหญ่แล้วจะมีเสี้ยนขนแมวนะครับ อันนี้จะมีเสี้ยนขนแมววิ่งอยู่ในซอกนะครับ เป็นเส้นเล็กๆบางๆนะครับ บริเวณบริเวณนี้นะครับ จะมี ติ่งแหลมนะครับ เป็นเส้นนูน เป็นเส้นนูนคมๆนะครับ ต้องคมนะครับ คมชัดลึกแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วนะครับมาดูมาดูฐานตารางนะ ฐานฐานตารางนะครับเห็นไหมครับ แต่ละช่องบางช่องก็จะมีเส้นซ้อน จะมีเส้นซ้อนจะมีเส้นซ้อนคมๆนะครับอยู่ในซอกเนี่ย เส้นพวกนี้ต้องคมนะครับคมชัดลึกอ่าแล้วบริเวณส่วนด้านล่างสุดก็จะมีเนื้อเกินเห็นไหมเป็นติ่งยื่นออกมาแต่ละช่องแต่ละช่องอันนี้มันเกิดจากการอันนี้เขาเรียกว่าแกะบล็อกพลาด
ค่ะ
มันไม่ได้แกะพลาดหรอกมันแกะเลยนะครับแกะเลยมาแกะเลยมาพอแกะเสร็จก็พาดเส้นอีกหนึ่งเส้นทับไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเส้นนี้ก็เลยอยู่ด้านบนนะครับไอ้พวกขีดขีดขีดเนี่ยมันแกะก่อนก็เลยอยู่ด้านล่างนะครับเนี่ยต้องคมนะครับต้องคมดูความคมชัดเป็นหลักนะครับรุ่นนี้อาจจะมีผดนะมีผดได้นะครับนะ
อืม
บางบล็อกก็ไม่มีนะครับแต่บางบล็อกมีนะ เนี่ยดูความคมชัดนะครับ ดูเส้นแตกตามซอกดูเนื้อเกินนะ ส่วนฐานด้านล่างนะครับฐานด้านล่างก็จะไม่เรียบ นะก็จะไม่เรียบนะครับจะ เป็นรอยขรุขระขรุขระขรุขระนะครับแล้วก็จะมีเส้นขนแมววิ่งตั้งแต่ซ้ายจรดขวาไอ้เหรียญเนี่ยมันผ่านการใช้มาเห็นไหมครับนี่จะมีขีดหนาๆเนี่ยขีดขีดขีดตามฐานเนี่ย
อืม อันนี้เป็นขีดเกิดขึ้นเองหรือเปล่าคะอาจารย์อ๋อ
นะครับ อ่ะไม่ไม่ไม่เขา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 แกะบล็อกนะครับ
อ๋อเขาแกะบล็อก
มาไม่ให้ร่องรอยมันไปกลืนกับ องค์พระธาตุองค์อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นลวดลายมันต้องไม่เหมือนกัน
อ๋อค่ะ ค่ะอาจารย์
นะนะครับ เนี่ยเส้นพวกนี้ต้องคมๆนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเส้นหนาๆที่พื้นอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมว่าเราจะสังเกตเห็นเส้นขนแมวเนี่ยวิ่งวิ่งซ้ายจรดขวาเลยเนี่ย
ค่ะ
เป็นเส้นซ้อนกันหนาๆหนาๆหนาๆหลายๆเส้นนะครับ นะ เส้นบังคับพิมพ์นะครับบริเวณนี้จะเป็นเส้นแตกจะเป็นเส้นนูนพาดมานะนูนพาดมาอันนี้มันหายไป มันผ่านการใช้มาพอสมควร
อืม
นะครับ ขอบนะครับขอบด้านนอกนะองค์สวยๆขอบก็จะไม่ค่อยเรียบนะขอบก็จะไม่ค่อยเรียบอันนี้เนี่ยพระผ่านการใช้มานะครับ
ค่ะ
สียาสียาต้องเป็นสีใสนะครับ คำว่านอสอ ชัดเจน ตัวหนังสือหนาๆหน่อยนะครับ ทำไมสียาถึงไม่เหมือนกัน
ทำไมคะอาจารย์
อ่าเนื่องจากว่าอันนี้เขาไม่ได้ขุด
ไม่ ไม่อะไรนะคะ
ไม่ได้ขุดพื้น
อ๋อ ไม่ได้ขูดพื้น
นะไม่ได้ขุดพื้นนะครับนะ สีมันก็เลยเพี้ยนๆไปนะครับนี่เห็นไหม ฐานตารางนะครับจะมีเส้นขนแมว
อื
อ่าจะมีเส้นขนแมววิ่ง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 นะครับ
ม ค่ะ
ในซอกก็เหมือนกันเห็นไหม ในซอกตามพื้นเนี่ย ซอกตามพื้นเราก็จะเห็นเส้นขนแมวถ้าเหรียญไม่ได้ใช้นะยิ่งคมกว่านี้อีกนะครับ
อ๋อ
เส้นพวกนี้ จะอยู่ในร่องเลยนะจะอยู่ในช่องตารางสี่เหลี่ยมเนี่ยวิ่งตั้งแต่แนวซ้ายจรดแนวขวานะครับเนี่ยเส้นพวกนี้โอ้โหถ้าพระองค์ไหนไม่ได้ใช้นะมีกระไหลทองเต็มๆนะครับ เรียกว่าคมมากกว่านี้อีก เสร็จแล้วมาดูด้านหลังดูความคมชัดเป็นหลักอ่ะดูกระหนกนิดนึง
ค่ะ
อ่า กระหนกค่อนข้างยกสูงนะครับกระหนกค่อนข้างยกสูง นะพวกลวดลายนะครับพวกลวดลายพวกนี้ต้องคม ชัด ลึกนะครับนะเห็นไหม ลึกมาก
อืม
นะ บริเวณอย่างเงี้ยเนี่ยตรงปลายอย่างเงี้ยมักจะมีติ่งนะมักจะมีติ่งแหลมๆโผล่ออกมานะครับ สองฝั่ง นะตัวนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สังเกตดีๆนะครับบริเวณพื้นเนี่ยพื้นจะมีรอยเหนอะนะจะมีรอยเหนอะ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 นิดนึงนะครับเวลาพระสึกเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูดีๆเสี้ยนในซอกยังไงมันก็ไม่หาย
อืม
นะยังไงก็จะมีลายเสี้ยนนะครับวิ่งขวางอยู่ นะครับพระสึกยังไงข้างบนสึกก่อนนะครับเพราะฉะนั้นข้างในยังไม่สึกนอกจากพระเหลือแต่แก่นนะครับตำหนิพวกนี้ถึงจะไม่มี เนี่ยไอ้พวกที่อยู่ในซอกในซอกเนี่ย มาดูด้านหลังนะครับด้านหลัง บางเหรียญก็ล้นล้นมากล้นน้อยนะครับสองฝั่ง นะ บล็อกนี้จะเจาะหูเบี้ยวๆหน่อยนะครับบางบางบล็อกก็จุดเนี้ยจะมาตรงกลาง center ก็มี
อืม
นะครับแล้วแต่บล็อกนะดู basic ดูพื้นฐานไปก่อน นะครับ รอยปลิ้นนี่อันนี้คือธรรมชาตินะครับรอยปลิ้น เนื้อเกิน รอยแตกนะครับรอยแตกเนี่ย ความคมชัดนะครับตัวยัน เส้นแตกแต่ละเส้นนะครับ ขีดเนื้อเกินเห็นไหมครับพวกนี้จะเป็นเส้นเป็นแท่งหนาๆแต่มีความคมชัดนะครับเห็นไหมครับแต่ละเส้นเนี่ย รุ่นนี้นะครับสังเกตดูหลายๆบล็อกนะครับบริเวณหูเหรียญเนี่ยจะไม่มีเส้นซ้อน
ค่ะ
จะไม่มีเส้นซ้อนรอบวง ปรากฏนะครับส่วนใหญ่แล้วไม่มีรอยถอดนั่นเอง นะครับบล็อกใครบล็อกมันเลยนะ แต่ดูความคมนะครับดูความคมชัดเป็นหลักเนี่ยเสี้ยนพวกเนี้ยเล็กๆตามพื้นเนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่เล็กมากนะ เส้นแตกปลายตัวยันเนี่ยแต่ละเส้นนะครับเห็นไหมครับ จะมีติ่งแหลมๆยื่นออกมาพวกนี้ดูเป็นองค์ประกอบได้
ค่ะ
เส้นพวกนี้นะครับดูเป็นองค์ประกอบได้เก๊ก็มี
อืมเป็นเป็นเป็นจุดใหญ่เนาะอาจารย์
ใช่มันเป็นจุดใหญ่นะครับเก๊ก็มีแต่ว่าความคมชัดมันก็ถอยหลังลงไปนะมันก็จะทื่อมากกว่านี้
ค่ะ
นะเห็นไหมครับเนี่ยเส้นเชื่อมเส้นอะไรความคมชัดเป็นหลักพื้นนะครับไม่ว่าหน้าหลังส่วนใหญ่แล้วจะมีรอยเนอะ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 แบบนี้เล็กน้อยนะครับ ปลายตัวยันแต่ละตัวเนี่ยเส้นแตกพวกนี้ควรจดจำนะครับ กระหนกยกสูงนะครับกระหนกยกสูงแต่เวลาตะแคงดูแล้วจะมีรอยถากเห็นไหม
ค่ะ
จะมีรอยครูดนะจะมีรอยครูดนะครับ ตะแคงข้างดูเนี่ยเห็นไหมเราจะเห็นขีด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 บริเวณสันนะครับ แล้วบล็อกนี้รู้สึกว่าจะมีเนื้อเกิน เนี่ย กระหนกเนี่ยจะไม่โค้ง
อืม
อ่าบล็อกนี้นะครับกระหนกจะไม่โค้งแล้วกระหนกบริเวณนี้จะหยักหยัก หยักหยักเป็นเหลี่ยมนิดนึง จะเป็นเหลี่ยมคมๆเลย
ค่ะ
นะจะไม่เป็นรูปโค้งมนออกมานะครับบริเวณนี้จะเป็นรอยหยัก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  นะ เส้นสายรายละเอียดนะครับบริเวณพื้นเหรียญเพื่อนๆต้องหมั่นจดจำนะเนี่ยหมั่นจดจำนะครับดูดูความคมชัดเป็นหลัก นะดูความล่ำของตัวยันนะครับดูความล่ำของตัวยัน นะ ลงยาสมัยนี้กับสียาสมัยก่อนก็จะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเบอร์มันคนละเบอร์สีมันคนละสีนะครับเนี่ยรอยพับรอยล้นเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เนี่ยสันขอบนะครับบางบล็อกมีขีดมุมนี้บางบล็อกมีขีดด้านบน
ค่ะ อืม
นะบางบล็อกมีเนื้อเกินบริเวณมุมด้านบนนะครับอันนี้อยู่บริเวณด้านล่างเนี่ยเห็นไหม จะมีขีดหนึ่งขีดเป็นเส้นซ้อนมา บริเวณสันขอบนะครับ ปึ๊บ อ่า นี่ พวกเส้นแตกเส้นอะไรพวกนี้นะครับจริงๆแล้วบริเวณเส้นขนแมวบริเวณพื้นเนี่ยมันมีเยอะมากนะมันมีเยอะมากๆนะครับรายละเอียดมันเยอะ นะแต่ละบล็อกรายละเอียดจะไม่เหมือนกันเพื่อนๆต้องจำความคมชัดเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับบางบล็อกก็จะมีเส้นแผ่วๆเป็นเส้นสเกลตีไว้อย่างเงี้ยบางบล็อกก็จะไม่ไม่ได้วางสเกลไว้ นะครับ
ค่ะ
เนื้อเกินหูเหรียญนะครับบริเวณนี้ก็จะมีเส้นซ้อนอย่างเงี้ยเราพยายามจดจำดูดูความคมชัดดูอะไรเป็นหลักนะครับ ตัวตัดนะครับสองสี่เก้าเจ็ดเป็นตัวตัดโบราณเพราะฉะนั้นแล้ว ล่อง ความถี่ความห่างของร่องแต่ละร่องนะครับบริเวณตัวตัดเนี่ยค่อนข้างที่จะหยาบ จะหยาบนะครับจะไม่ละเอียดเหมือนพระสมัยใหม่นะ ฟึบ อันนี้มันรูดไปหมดนะแต่ก็มีบางมุมที่เห็น
อืม คือ
นะครับอ่า
ปกติไอ้ตรงตัวตัดมันจะชัด กว่านี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่อันนี้อันนี้มันมันมันลื่นไปหมดแล้วขอบมันลื่นนะครับนี่เห็นไหมรอยบ้าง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 เนี่ยก็จะหยาบนิดนึงช่องไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะจะเป็นช่องเว้นช่องหยาบหยาบหน่อย
อืม ค่ะ
นะอย่าให้ละเอียดถี่ยิบเลยถ้าอย่างนั้นนะค่อนข้างอันตราย
อ๋อ
นะอันตรายนิดนึง นะเพราะตัวตัดรุ่นเก่าไม่มีไม่มีตัดละเอียดนะส่วนใหญ่ตัดหยาบหมด
นี่ลื่นหมดเลย
อ่าอันนี้ลื่นหมดแล้ว ขอบข้างลื่นนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นเหรียญทองคำเนี่ยรู้สึกว่าข้างจะขัดนะข้างก็จะขัดหมดนะครับเงินเงินจริงๆแล้วเขาก็ขัดนะครับส่วนใหญ่แล้วสมัยก่อนเนี่ยเวลาเงินเนี่ยโดนความร้อนโดนอะไรเนี่ยสีมันจะขุ่น
อืม
นะเงินมันจะเป็นฝ้าเพราะฉะนั้นเขาต้องใช้ลวดทองเหลืองแปรงทองเหลืองนะต้องใช้แปรงทองเหลืองตี
อืม
ตีให้ใสอ่ะนะครับ
ค่ะค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วตำหนิบางอย่างก็อาจจะหายไปอาจจะไม่เหมือนพวกทองแดงเวลาดูเนี่ยพวกนี้ต้องอาศัย การจดจำที่แม่นยำ
อืม
นะจำตำหนิได้สักที่สองที่อย่างเงี้ยดูธรรมชาติดูสียา
ค่ะ
นะครับดูสียาเป็นหลักเพราะว่าพระสมัยนี้สียาจะไม่เป็นแบบนี้นะครับยามันคนละเบอร์นะยาพวกนี้มันหมดไปนานแล้วนะครับมันหมดไปนานละหมดไปตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้ว
อืม ค่ะ
นะยี่สิบสามสิบปีที่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วการเป็นสียารุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะพัฒนามาใหม่นะพัฒนามาใหม่ๆเพราะฉะนั้นแล้วสีก็จะแตกต่างออกไปนะอันนี้มันเป็นความสามารถเฉพาะตัวที่เราต้องจดจำนะครับลองไปเทียบดูเถอะสมัยก่อนอันนี้อันนี้สีเดียวกับพวกโสธร
ค่ะ อืม
นะครับสียาที่ลงยาสีแดงสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะใช้เบอร์เดียวกันยุคไล่เลี่ยกันนะครับเก้าเจ็ดโสธรก็เก้าเจ็ดนะแช่มช่วงก็เก้าเจ็ดเหมือนกันหลวงพ่อลุ่งอย่างเงี้ยนะลุ่งท่ากระบือลงยาสีจะเป็นสีเดียวกันหมด
ค่ะ อืม
ค่ะ
นะครับนะดูพอเป็นสังเขป
อา
นะครับนะนี่ก็คือหนึ่งเหรียญ
นะคะถ้าเกิด อะ
ที่ปัจจุบันหายากนะครับจะหาหาดูของแท้ๆได้ยากเหมือนกัน
อะ ดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังกันได้
นะ ใช่ครับ
นะคะในเพจ Facebook ก็ได้ ใน YouTube ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะมีการอัปขึ้นหน้าวอลนะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆแฟนคลับนะคะ
ครับ
ที่มาในช่วงที่มีการถ่ายทอดสดเนี่ย ไม่ทันได้กลับไปดูอีก สะสมประสบการณ์
ครับ
สะสมความรู้เข้ามาให้กับตนเอง
อ่าใช่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด่กระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามนะครับในเพจ
นะคะ ใช อืม
Facebook หรือว่าทาง YouTube นะครับหรือเพื่อนๆที่ชมอยู่ทางทีวีไม่ต้องกดอะไรนะ
ค่ะ
<laughs> กดเปิดอย่างเดียวเวลาโฆษณามาห้ามบิดหนี
ก็แค่เตรียมตัวกดมือถือที่จะโทรเข้ามาพูดคุยกับอาจารย์รัน
<laughs> ครับ
นะนะ แล้วก็ถ้าเกิดติดต่ออาจารย์รันล่ะคะอาจารย์ถ้าเกิดว่ามีพระมีเพลิมเนี่ยมาอยากให้อาจารย์ดูเนี่ยถ่ายรูปส่งไปที่ไหนยังไงคะอาจารย์
<laughs> ติดต่อผม ถ่ายรูปมาได้เลยนะครับ ศูนย์แปดสามสองสองสอง
นะ นี่เลย
ศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ
นะคะ
ไลน์ก็ อาร์ ยู เอ็น หกเก้าหกเก้า ไม่มีจุดใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ นะคะ ส่งพระไปให้ดูก่อนนะคะ เพื่อที่จะ
ครับ
ไม่เสียเที่ยว ถ้าสมมติว่าพระนั้นน่ะอาจจะไม่ใช่พระแท้หรือยังไง
อืม
ส่งไปดูก่อนนะคะเพื่อประเมินในเบื้องต้น
ใช่จะได้ไม่ต้องเดินทางไงอ่าบางท่านเนี่ยผมเข้าใจในความตั้งใจนะบางครั้งเขาก็อยากจะเจอเราผมอยากจะเจออาจารย์พระไม่แท้ไม่เป็นไรแต่บางทักบางทีผมมานั่งคิดเอ๊ะพี่เขามาไกลเว้ยบางทีมาจากลำปาง
เนาะ ค่ะ อ่า โอ้โห
อย่างเงี้ยมาจากโอ้โหมุกดาหารอย่างเงี้ยแล้วก็โอ้โหค่ารถมันเยอะนะน่ะน่าเวลาเดินทางไปกลับเนี่ยผมว่าต้องมี
ค่ะ
สองพัน ไปอย่างต่ำ
อ่างั้นไม่เป็นไรก็ขออาจารย์ไหม
อืม อะไรนะครับ
ขออาจารย์ขขำ
มันขอมันขอได้แต่อย่าขออย่าขอเยอะ
มีนะ จำได้ว่ามีนะมีที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟังว่ามีเพื่อนเนี่ย
<laughs> มีมีบ่อย นะครับมีบ่อยมาก
มาหาอาจารย์เนาะแล้วก็เดินทางมาไกลแหละแต่ตอนขากลับเนี่ยก็ขอค่ารถอาจารย์กลับ
ครับ อ่าแต่ต้องขากลับลำบากนิดนึง
ผลปรากฏว่าพระที่เอามาดูเนี่ยก็ไม่ใช่ของจริงด้วย
อืมก็ไม่ใช่ของแท้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วส่งรูปมาดูดีกว่า
เออนะ นะคะเอาแหละคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเปิดสายให้พูดคุยกับอาจารย์รันนะคะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องนะคะศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่งค่ะส่ง เอส เอ็ม เอส มาก็ได้นะคะเป็นคำถาม สี่ สอง สาม ศูนย์ เจ็ด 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 หรือว่าคอมเมนต์มาทาง YouTube นะคะหรือว่าทางเพจ Facebook ก็ได้เดี๋ยวออยจะค่อยไล่อ่านให้อาจารย์ตอบนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ